มาฮะ Assembly Lane นะฮะ จำมาจากซีเอาเลยนะเนี่ย วิธีการอ่านเนี่ย กับ Engine นะฮะ ต้องบอกกับ Engine เลย พวกด่าน พวกโรงโรงงานอะไรพวกเนี้ย ไปอ่ะไปไหมไม่ไป อ่ากำ ปะอ่าด่านนี้พวกคล้ายๆด่านไทนี่ของภาคหนึ่งเมื่อก่อน ไอ้พวกเขาเรียกว่าอะไร พวกแรมมันจะเยอะ ตรงนี้มีโคลนด้วยอ่ะ ยังไงก็ได้ที่หนึ่งอ่ะบีบูทมาเก็บไว้เล่นทางลัด ตรงไหนวะ ทางลัด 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 กูหาทางลัดไม่เจอ เอายังยังไม่ถึงนี่หว่า เออมัวแต่หาทางลัดนี่ไงทางลัดตรงนี้ ขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหมขึ้นได้ด้วย โอเคที่หนึ่งเลยอย่างงี้ อ่า เก็บมาเอ้ยโคนโคนโคนเออเกือบไป อ่าวอปป้า เก็บมาก่อน ปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บโอ้เออเดี๋ยวกับดักนี่หว่าอ่ะปล่อยไปก่อน อ่าแมคคานิกตรงนี้ก็ทางลัด ทางลัดไม่เล่นดีกว่า มาทางปกติ อึ๊บคืนไปห้า boost หก boost เล่น combo กันไป ที เอ็น ที วางไว้ตรงนี้แล้วกัน อืม กาเอาไม่ทันอ่ะเอ้ยเอ้ยล่วงเอ้า บอกแล้วว่าอย่าลัดมาก ไปเอาใหม่ ไม่เป็นไรเออใครโดน ที เอ็น ที กู สม อ่า เก็บวัปป้าใหม่ อึ๊บสาม boost นะตรงนี้พื้นเป็นแม่เหล็กนะฮะ แต่ก็ไม่ได้ ผาดโผนอะไรมากนะฮะ อ่ะปล่อยไปนี่ ได้แล้วทำแสไว้ตัวเมื่อกี้ เอ้ยเบรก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 เอ้ย เกือบไป อ่ะลงโคลนอ่ะ เข้ารอบสองฮะตอนนี้ อย่าลืมนะฮะห้ารอบ ยังอีกไกลมาก อืมอ่าอ่าไปต่อ ใครนำโคโค่นำกับ เอ่อ เซม น่าจะเป็นเซม นะฮะ เก้า boost สิบ boost แล้วตอนนี้ อืมเอาปล่อย อ่ะ ทางร้านไม่เล่นแล้วกัน เพราะว่าเล่นยากตอนนี้ นะฮะเอาไว้มีพวก boost ก่อนค่อยใช้ นะฮะ อ่า ที่หนึ่งแล้ว ปล่อย อ่า ที เอ็น ที อัพโคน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 เอ้ย โคโค่ อย่าแซงไม่เอา อ่ะไอ้ใครเก็บกล่องอู้ยเกือบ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 อ่ะ ใครโดนไป อ่า โดนไป โดนดูดไปแล้ว โคโค่ สม เราที่หนึ่งนะฮะ ตอนนี้ตำรวจปล่อยไป เพราะไงก็ไม่ได้ใช้ อ่า ปา ที เอ็น ที ปล่อยไว้ ใครโดนก็ไม่รู้นะ ปล่อยไปก่อน อ่ะ โคโค่นำตั้งแต่ตอนไหน อ่ะไอ้ของว่าป้า สาม boost อ่าเมื่อกี้วัปป้าใครหล่น เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยปล่อยปล่อยโอ้ยเกือบไปทันทัน อ่าสี่ boost อ่าลงอืมความเร็วไม่ drop ตอนนี้ เข้ารอบที่สามแล้ว อ่า เราค่อนข้างจะนำอยู่นะตอนนี้ เก้าโอเค สิบเอ็ดสิบสองสิบสามอืม เล่น boost แล้วรอแล้ว โอ้โหกระโดดไกลเหลือเกิน อ่า ยาวเลยยาวไปอันนี้ อ่ะโคนเอ้ยโคนโคนโคนอืม เสียความเร็วไปนิดนึงฮะตอนนี้ อึ๊บ อ่านี่ปล่อยไปกูกลัวมันติดตามมาโดนกูมาก ของของเราวางเองไม่น่าจะติดตามได้เออ ตายแล้วยังหล่อไม่หายเลย อ่าไนโตรเก็บเอ้ยวางไปไม่ได้เก็บวางอ้าว อยู่ดีเราก็ทิ้งห่างซะงั้นนะเออเพิ่งดูในแมปเออ ท่าทางชนะอีกแล้วด่านนี้ นะฮะ เก็บสเปซครบทุกด่านเลยเอาให้ชนะให้หมด ปิงอ่าบาเรีย รับรองไม่มีใครทำอะไรเราได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า ไปกระโดด เออ สี่บูทอ่ารอบที่สี่ครับตอนนี้ เหลือตั้งสองรอบอ่า อึ๊บเอาลงโคซะงั้นอ่ะมันแล้วกูไม่ต้องกลัวใครมาส่งมาแซงแล้ว เร็วๆไปเลยรวดเดียว อึ๊บ อึงทางลัด ก็มีก็ยังไม่อยากลองเล่น นะมันยากเกินไปด่านนี้ อัพเก็บเอาโคนเอาโคนอืม อ้าวเป็นคนโดนไปแล้วแน่นอนอย่างนี้หายไปโอเค อ่ะลองเล่นตรงนี้ดูทางลัด เออโอ้ได้อยู่อุ้ยโอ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 ้ยวิ่ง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  เกือบไปโชคดีเรามีบาเรีย แลกก็กล่องคูณสามไป ปล่อยปล่อย ยังไงก็ไม่ได้ใช้ อ่าตรงนี้ นะฮะ ไม่มีอะไรไปเรื่อยไปเรื่อยเออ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 อย่าอย่ามึนอย่ามึนอ่ะปล่อย อ่ะลงอุ๊บ เรียบร้อยไม่ลงโคลนด้วยเอาดิรอบสุดท้ายฮะตอนนี้ ลองเล่นทางลัดตรงนั้นดูว่ามันเล่นได้หรือเปล่าลองดูลองดู สักทีนะเอาแบบไม่ต้องมีบูทอะเอาแบบใช้บูทจากการดิฟเอา อ่ะแต่รอดไหมเนี่ย ข้างหน้าแล้วข้างหน้าข้างหน้าถึงไหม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 ไม่ถึงกูว่าแล้วยังไง หน้าเบ้เลยมึงเต็มเต็มหน้าแหกอ่ะปล่อย บอกแล้วมันเล่นยากต้องคุมให้ดีๆอึ๊บเอ้ยเอ้ยอ่ะโอเคโอเคเกือบไป กะว่าจะไม่เก็บสุดท้ายก็ต้องเก็บอ่ะสักนิดนึงตรงนี้ เพื่อโอ้ยเกือบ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 โอ้ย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 หลบหลบได้อ่า ทะลักทุเรศนิดหน่อยแต่ก็เก็บได้ อ่าเออปล่อยโอเคครบ ไปห้าอืม ทิ้งห่าขนาดนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วอ๋อ มืนมืนเล่นดีตรงนี้ยากมากอ่ามีบูให้อีก ทำไมไม่ให้ตอนที่ทางลัดวะเออ ทีหนึ่งสบายสบายอย่างนี้ ใครโลวะอ๋อไอหน้านอนโลโอเคขอบคุณนะครับที่ติดตามชมนะฮะอย่าลืมนะฮะถ้าชอบกดไลค์กด subscribe นะครับแล้วก็อยากดูด่านต่อไปก็กดที่ปุ่มข้างล่างนี้ได้เลยครับ
To fly away, to keep my head right.